สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ของเล่นมาใหม่ค่ะ ไปซื้อเครื่องปั่นผลไม้มาค่ะ เขาว่าแบบ ทำผลไม้ปั่นได้แบบ ละเอียดแล้วก็ดีด้วย เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งค่ะ ใส่ครั้งแรกเด้อค่ะพี่น้อง มาลองเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นแนวใด ติดบ่ติดก็สิมารู้กันนะคะ เพราะว่าแบบล้างได้มาแล้วก็มาล้างแล้วก็มา ลองเบิ่งนี่แหละค่ะว่าเป็นจั่งใด ก็สิเอา เม็ดออกเนาะพี่น้องเนาะ เม็ดแตงโมออก นี่ ก็หั่นแหน่มันจั่งได้หลาย เม็ดแตงโม แตงโมนี่ก็ เอาออกมาจากตู้เย็นเด้อค่ะ เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ล้างน้ำหมดดิเออเติมไปกินล้างลงน้อยๆนะ เติม ทานก็ได้ทานออกมานะ
อ๋อ ข้างล่างมันยังอันนี้อยู่แหม มันต้องหั่นชิ้นน้อยกว่านี้เนาะค่ะ แต่บ่เป็นหยังแต่ครั้งนี้เราลองเบิ่งว่า มันสิเป็นจั่งใด เราก็ปั่นจัก สองเทื่อก็ได้ให้มันเต็มแก้ว นี่นะคะ นี่ แล้วก็ปิดฝา ลองกดเบิ่งสิติดบ่ เฮ้ย สั่น ต้องสั่นบ่ ต้องสั่นจั่งซี้บ่ <laughs> ได้อยู่ นี่ มันหั้นต้องสั่นซอยไหมคะ นี่ ระบบสั่น <laughs> สั่นซอยมันเนี่ยพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย มันต้องชาร์จแบตให้เต็มกว่านี้พี่น้อง ว่าหั้น แบต อ๋อ แบตบ่ได้หมด นึกว่าแบตหมด โอเคค่ะพี่น้อง เป็นสมูทตี้อยู่ นี่ โอเค ว่าเป็นเครื่องดับ ตกใจหมดว่าเป็นเครื่องพัง กะพอใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอเค นี่สมูทตี้ใช้ได้นะ เลิศ ได้อยู่นะ เดี๋ยวสิลองเอาผลไม้อันอื่นมาลองปั่นเบิ่งนะคะ นี่กินแตงโมสดปั่นก่อน ได้อยู่พี่น้อง เลิศอยู่ค่ะ แหม สมูทตี้แบบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะพี่น้อง ปกติกินนี่ก็สิได้เคี้ยวเนี่ย อันนี้ไม่ต้องเคี้ยวค่ะ ได้อยู่นะ <laughs> นี่ใส่แก้วค่ะ เฮ้ย เฮ้ย คือรส ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่นะ น้ำแตงโมนะ แตงโมปั่น แตงโมปั่นสด เลิศ อร่อยค่ะ เลิศ ได้อยู่พี่น้อง สรุปว่าได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวลองปั่นอีกเทื่อนึง สิได้บ่ ว่าแต่ได้มาใหม่ๆ บางหันกะ อันนี้อยู่เนาะ มันต้องหั่นชิ้นน้อยกว่านี้บ่วะ มันจั่งได้แบบลงข้างล่างไหมคะพี่น้อง บางหันนี่มัน ชิ้นมันบ่อันนี้ปานใด มันก็สิแบบพกพาเนาะพี่น้องเนาะ ยามไปแบบ ไปข้างนอก ไปแคมป์ ไปท่งไปท่า ไปจั่งซี้แหมค่ะ ชาร์จแบตไปเต็มๆ จั่งซี้เนาะ ยามไปนาแหม อยากกิน โอ้ย อยากกินแตงโมแท้ อยากกินแตงโมปั่น ผู้เฒ่าขี้คร้านหยำจั่งซี้นะพี่น้อง ได้อยู่เด้ ปั่นได้อยู่เด้ค่ะ นี่เฮาก็หั่นน้อยๆ ตอนเฮาเฮ็ดทีแรกเฮาก็บ่รู้เนาะ เฮาก็หั่นชิ้นใหญ่โพด เว้ย นี่ค่ะ โอเค โอเค Are you ready? ปิดฝาข้างบนนะคะ แล้วก็กดค่ะ แรกๆ เราต้องช่วยมันหน่อยนะคะ เอาแม่เขย่าค่ะแม่ บอกแม่นะ อย่าไปหน้าแม่ แม่เขย่าช่วยมันแน่แม่ เขย่า โอ้ย ได้อยู่นะ นี่ พาไปหน้าเนาะ แบบมันบ่ทันได้ลงโตค่ะ เข้าโตนะ แม่เขย่าแม่จั่งซี้นะ ไปหน้าพี่น้อง ได้อยู่ไหน เนาะ ของเล่นใหม่ค่ะทุกคน นี่ ได้อยู่ เลิศอยู่นะ ละมุนค่ะ ระบบชาร์จแบตค่ะ นี่ อีกแก้วค่ะ บ่ต้องกินข้าวดอกพี่น้อง มื้อนี้กินน้ำปั่นผลไม้นี่ล่ะ ถ่ายรูปแหน่ จะถ่ายรูปก่อน นี่ จัดฉากแหน่หน่อยหนึ่ง ถ่ายให้แหน่ นี่ ถ่ายท่ากินให้นำแหน่ค่ะ อื้อหือ เลิศ มีไหลความ นั่นแล้ว <laughs> ได้ของเล่นใหม่เพิ่นม่วน มันเย็นอยู่แล้วไหมคะ มันเย็นมันเลยแซ่บนะ ไหลเลยค่ะ ค่ะ กะคลิปนี้กะมาลองทำแตงโมปั่นสด แตงโมสดปั่น ค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อีหล่านำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ให้เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย